สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้หน้าผากใครคะเนี่ย หน้าผากใครคะเนี่ย หน้าผากใครคะเนี่ย อันนี้ขาผู้ลาย ขาสามชั้นหมูสามชั้นขาผู้ไหลนี่ ขาผู้ไหลนี่ ขาผู้ไหลขานี่ตาบอก ไม่ขานี่ตาบออุ้ย สุดใดนี่ สุดคุณยายบลูก สุดลายผ้าสิ้น สุดลายผ้าสิ้น จัก อะดีดาดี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 ดาดีดีดาดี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 ดาดีดีดา ดีดีดาอะดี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 ดาดีดีดาดีดีดา
อุ้ย คุณพ่อในหนังยังส่งงานมาเลย ยี่สิบสี่มากกว่านั้นได้อยู่
คุณลูกอยู่นี่นะคะ
ไปไหนบอก
ส่วนคุณแม่อยู่นู่น ป้าคือสวยแต่แพ้วๆใส่รถชันอย่างนี้
โลชั่นขนมเปียกปู
ช่างแต่หน้าก็สวยนะไม่เห็นตั้งหลายวัน
สวยอยู่แต่ว่าผมหน่อย เดือดร้อนร้อน
ชมร่มผมหน่อยเดี๋ยว
ทางเดียวเนี้ยแม่แม่ ถอดเนาะมันเป็นกันแต่งาน
ลูกมาเฝ้าแม่ทำงานนะคะวันนี้ คุณลูกมาเฝ้าคุณแม่ทำงาน
สวยจริงอะไรจริงโลดแบบนี้ล่ะ
คุณแม่มาเฝ้า คุณลูกมาเฝ้าคุณแม่ทำงาน ทำงานนะอะทำงาน
ตุ้ยเอากล้องไหนตุ้ย
โทรศัพท์ได้หนู
ใช้กล้องโทรศัพท์ใช่ไหม เอาใช้แบบมองมองมองตั้ง ใช้ขาขาขา
เฝ้าคุณแม่ทำงาน เฝ้าคุณแม่ทำงาน แม่ทำงานหนูก็นอนรอกับป๊าป๊าอยู่นี่ แม่หนูทำงานไลฟ์สดอยู่ค่ะ แม่หนูแต่งสวยอยู่ค่ะ แม่น้องนิตาแต่งสวยค่ะ สวยไหมคะลูก สวยไหมคะ สวยไหมคะ สวยไหมคะโอ้ชุดสวยแต่ปะชุดเหมือนคุณยายเทพเลย ชุดเหมือนคุณยายเทพเลยค่ะ โอ้โอเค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  โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค
หายใจ บ่ออกก็หายใจเข้าเด้อ ใช่กับสวยสวย
จะ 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 แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้แกงหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้แกงหน่อไม้ ลำคืนเดียวพี่ขอซ่อนเป็นก่อนพี่ขอกอดมันลำเกี่ยวเหนียวพัน
เอามันมากาบาหรือกาบ้าน
ก่อนแบบนั้นพี่ลำเกี่ยวบ่ทันเขาก่อนแบบนั้นละพี่ลำเกี่ยวบ่ทันเขาละเอาจังหวะผู้ลำไทยดอกกาถินพินเกี่ยวฉันนอนเดียวฉันก้อนกายา
แล้วก็ โปรมูลค่า สามเก้านะคะเพราะว่าถ้าเห็นงานเขาเห็นเขาเป็นแดนเซอร์เขาต้อง
เวะ แบะ
ใส่สมองหนักสักหน่อยหนึ่งนะคะอันนี้คือช่วยเรื่อง
ใช้สมองจริงเหรอ
อ๋อคือจำท่าเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่ฉันบอกคิดจำท่าเราต้องคิดก็คือวันวันหนึ่งเราต้องเอ่อ คิดอะไรหลายๆเรื่องนะคะหลายๆอย่างนะคะ และที่สำคัญ
No, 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 no.
อันนี้หอม อร่อยกินง่ายนะคะ ลองเลยแล้วที่แบบนี้ต้นขนาด
คุณลูกเฝ้าคุณแม่คุณลูกเฝ้าคุณแม่
ดีนะกาบาอุดม
หัวเบบี
โอเคโอเคโอเค รอแม่ก่อน แม่จะไลฟ์สดค่ะ แม่จะไลฟ์สดค่ะ
สกิปไออิน
หาคำลูก
แม่แต่งหน้าอยู่ค่ะลูก หอมจังเลย หอมจังเลย <laughs> หัวชี่ฟู หัวชี่ฟู
ยังบอแน่นมาจ้ะ
หัวชี่ฟู
แต่ตัวแล้วก็เริ่มเข้า
หัวชี่ฟูหัวชี่ฟู หัวชี่ฟูหัวหัวชี่ฟูหัวชี่ฟูเลยค่ะหัวชี่ฟู อาลัมดูใส่ใส่ใส่สุดหมาล่ำผู้เฒ่าแล้วก็ล่ำดู โอ้ยละนอ ฟอนฟอนโอ้ยละนอ อออเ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 อ ไอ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  หนึ่งสองสามโอละนอ ออ
วันนี้ดีใจจังเลยทำงานมีส่วนร่วมให้กำลังใจ
โอ้ย ไข่ ไข่หน้าใหญ่ๆ อือหน่าคือใหญ่เถอะวะหน่าคือใหญ่เนี่ยวะ
เอางาม
ดูขา ดูขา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 
ก็จะว่ามาสตูดิโอนี่เนาะเป็นแบบว่า อันรายการอย่างสักอย่างหนึ่งสิ
เอากับสตูดิโอแม่หนู
เออเนาะ
เออ
เออเมียนแบบนี้แบบว่าคือกันของข้างในอีหลีแหละ
ดูวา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 
มึงปวดแห้งเป็นปวด
ลำคืนเดียวพี่ขอซ่อนเป็นก่อนพี่ขอกอด
ยังไหนได้
ลำเกี่ยวเหนียวพัน
บรรยากาศ
ก่อนแบบนั้นอีลำ บบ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 บ
แบบนางก็แบบยืนแบบนาง
อืมมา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 กินครับกินครับมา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 
วันนี้เรามา ถ่ายรายการนะคะรายการนี้อย่างคะคนอวดผีบอกครับบ่แม่
รายการนี่หรือคน
คุณเองหรือคน
นี่หรือคน นี่หรือนาริตะเป็นคงบ่คะ อีหลาเป็นคงอยู่บ่คะ อันนี้มาอะไรทำอะไรคะเนี่ยสาว
อ๋อมาถ่ายรายการค่ะ
ๆรับเชิญเหรอฮะ
อ่าสวัสดีค่ะ
ของค่ายเพลงไหนคะเนี่ยมาค่ายค่ายไหนคะ
ค่ายระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
เหรอ
บ่แม่นอีหามึงถ่ายบันเดิด
เตี่ยวสุกันเอาไว้ เตี่ยวสุกัญญา
เหรอแต้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
ถือเขาฟ้อง
เดี๋ยว
แต้วอหย่างมาข้างเง่าเถอะ
เอาเตี่ยวไปเห็ดหนามา
ทราบโทรศัพท์มันเถอะ
โอ้อันอันนี้ยังนี่
ใหม่
ฮะ
ขนาดอะไรคะ
อ๋อใจเกินร้อยค่ะมันขึ้นอีกหนักค่ะค่ะ
พวกนี้แบบโควิดมากได้ดิ
โอ้ยไปเอาโควิดอะไรไปเอาเหล่ามาค่ะ
เออ
ขั้นหัว ใส่ต้มหัวขึ้นขี่สนิม
จากเลย
จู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 
แต่นะคะ
จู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 
ค่าตัวเองค่าตัวบอลเบิร์ด
อะ
ไม่อย่างที่ถามอยู่
โอ้โอ้ใครว่าหนู ใครว่าหนูใครว่าหนูใครว่าหนู หัวอันนี้หัวอะไรกลางซุงหมดลูก
เออ
กลางซุง
เริ่มเรียกดูเนาะแต่ยังบริยังมาไป
เดินเล่นค่ะ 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 เดินเล่นค่ะฉันคอยฉันคอยรู้ไหมฉันคอยเฮ้ตะบันไลเครื่องข้าพสุมิน นกน้อยเคียงคู่ยามเย็นท้องฟ้าเป็นดิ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 น โอ้จับเอาไว้จับไว้ลูกจับป้าป้าไว้ค่ะ ป้าป้าพาเต้นค่ะป้าป้าพาเต้นค่ะ ป้าพาเต้นค่ะ คุณแม่ทำงาน
มันต่างไป
โอ้
ลูกหิวนอน แม่ว่าสิพาไปกินก๋วยเตี๋ยวแชมป์อยู่
มันบ่นอนไง มือไหนมือเนี่ย
อือ นะ ใครเนี่ย
เลี้ยงลูกค่ะ
ว่าได้ยังลูกตะลุดเนี่ย
เลี้ยงลูกค่ะ
เออวันนี้เรามาตีโมก
นอน เอานอนหรอกคือนอนนะครับนอนนี่คือถือฟาด ฟาดอย่างเดียวเลย
ที่นำส่งเนี่ย นี่ไหนอีก่อน
ปึ๊บ ว้าย เห็นไหมคะ
เอาขึ้นไอ้แค่
คนตารุดแม่แม่
นุ่มหนูอยู่ไหนอะลูก
เอาขึ้นง่ามเลยกู
โอ้ยอย่าโชดตูด อย่าโชดตูดค่ะ
ก็เสือข้าแขกน้ำหวาน
มัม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 
ไม่อยากได้นะ
ยังไปประกวดยังมาเรื่อง
โอ้ ไม่ทุกคืน
แม่งใหม่เนี่ยขายเปลี่ยนเบิร์ด
ไหวคู่
เดี๋ยวมันเปลี่ยนให้ลูกน้องดีค่ะ
สวัสดี มีสีมันกินเหลือ
ของเหลือเป็น
ของเหลือ
เอาพี่ถูกกินยังไง
แบรี่ชอบน้องไม่รอท่านี้ไม่อยู่ไม่นอน
บ่มาของเหลือค่ะ
แย่งเอาลูก
มากิน มากินมือผมมากิน
อูอูแมนอูตเลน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 
ไม่ได้พาไปดูตัวนี้พาไปไปพูดด่า
ญาติลูกน้องว่าโอเค
ไปไหนพูดด่าเอาไป ไล่พูดด่าเรา
ไอ้
เอาแล้ว
เฮ้ย
มันจะหวานแน่ อาจจะหน่อยจะหน่อยก่อน
พี่อยู่กับบ้านหรือว่า
นี่ตัวเนาะเนื้ออื่นวิจารณ์มันปุ่มอยู่เลย
พ่อไร้แนวตั้งหรือว่าแนวนอน
ได้
แนวตั้ง
ก่อนนะคะ
เฮ้ย
ที่ไหนได้ข้างในเมืองใหม่นะเหมือนมาก
แน่นอนมันตลก
เขาเอิญมาอะไรสดก่อนสด
ไม่ค่อยสวยอะไรแน่นอนมันเหมือน
คือชุ่มงามเลยเนาะ
เป็นงานรีวิวแต่ว่ามันหนักอยู่เลยพวกคุณเกี่ยวอยู่หรอ
ก็ตั้งสามเขาได้อยู่ว่าพวกไหนเขาเต็มสองไม่ได้ต่างเลย
ลืมฝากไว้กดแชร์นะคะ
เมื่อหลับบอกว่ามันอะไรแสงมันเสียนะ น่าอยู่ในเธอรู้เนาะ นอนไม่ในเชียร์ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่แสงทองนะเหมือนว่ามาแบบ บรรยากาศนะคะ โอ้ย หาตังค์ วันนี้แม่ดีมารับจอบนะคะรับงานนอกนะคะบริงานในนะคะ งานไฟใหม่เพราะว่าห่อนเอาแห้งตอนนี้
เขาให้ค่าตัวบอลลูนเขาว่าเขาว่ามาห้าฟรีด้วยล่ะ
เอาแม่บอก
เออ
เอาเมื่อท่าน
มาฟรีนะคะแต่งหน้าฟรีนะคะวันนี้
ว่าสันติ
งานงานได้ไหมงานกระเช้าเขาเรียกงานกระเช้า
ท่านมาหนึ่ง
อาจจะอยู่
ตุ้ยตุ้ยใส่สกีเลย
มา
อันเอาตัวยิงไงเด้อเว้ย
ตลกสองสาวเราเดือนนะคะ
ตุ้ยเธอต้องมานั่งกำกับดิ
แม่เราเห็นอ่านจังไง
มานั่งกำกับไปภาพว่าไหนไหนรูปตกขึ้นตะกระซิบนั่งบอกหน้านี้ หรือว่าต้องบอกนี่แหละได้ว่าเขาจะเขาทักมาตลอดไงมาบอกอย่างเนี้ยอย่างนี้
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
โอ้ยนางมาเลย
ลืมเลย
งงมาก
ตามขีดกดลงขีดกด ผู้ชื่อเอา อ่าสอง
ใช่ละ ไม่ลูกค้า
ปล่อยไว้
บางห้ามคือใครวิ่งหาตับกอง
ถ้าลูกแม่สามตัว
โตว่าขึ้นมาหน่อย
คนร่วมจะของ แต่ว่าสามเนาะ
เออสามตัว
แต่ก็รู้จักจะได้อีกคน ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ยี่สิบเก้าพฤษภาคมวัดบางกู ไม่เอาเวที โอ้ เราคิดว่าจะเวทีได้ไง
ถ่ายคลิปนะคะ
ได้ยังสีบ้านประมาณถูกปั๊บเนาะ
น้องใจรอคุณจะกินเลย ยิ้วไปเลยมาจีบดาว น้องนาฬิตามานี่หน่อยลูกมาหาแม่หน่อยลูกมาหาแม่ก่อนหาแม่ก่อน มา มาแล้วผลผลิตของคุณแม่ผลผลิตของคุณแม่หนูง่วงนอนแล้วค่ะหนูง่วงนอนแล้วค่ะฮัลโหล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 ว้ายยิ้มเฉยเลยทรงผมคือขุนสั่งขุนแผนเดี๋ยวลูกทรงผมคือขุนสั่งขุนแผนแท้อืม เดี๋ยวจะให้น้องปอนน้องแพรลี่เดี๋ยวให้น้องแพรลี่บอกก่อน ว่า ตอนแรกที่ได้ยินข่าวว่าแพ้วเผาได้ผัวเด็กหน่อยรู้สึกจังใด
ก็รู้สึกว่าดีใจน้ำเล่าเพราะว่าพ่อหน้าตาอยู่หลายแล้ว แต่ซ้ำต้นไม้ที่ใกล้ตายแล้วนะครับมีผู้ชายเอาหน้ามาโหด
ว้าย เอาดีๆเออเอาห้าเอาห้าก็ได้เอาห้าก็ได้
ก็ดีใจเพราะว่าอ่าแล้วอ่อน บอก แม่คือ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 คุณแม่นั่นน่ะอยากได้ลูกนะคะ
อืม
แล้วก็เออ
ล้านล้าน
เพราะว่าเปิดเปิดตัวคนตอนนั้นท้องท้องน้ำน้องหนา
ใช่แล้วตอนที่เปิดตัวน่ะท้องด้วยนะคะ
อืม
ตอนที่แพร่ภาพเปิด
หลังจากนั้น
อ่ะตอนที่เปิดตัวกับผู้บ้าน Finland ก็คือตอนนั้นน่ะยังไม่ยังไม่เปิดตัวว่าท้องแต่ตอนนั้นก็คือเราก็รู้กันอยู่แล้วแหละว่าเออ เฮาเฮากับตั้งใจว่าเฮาสิมีน้องเออตั้งใจว่าเฮาสิท้องก่อน
เอา
อืม
สิเอาลูกแล้วเอาน้องดิ
เอาลูกเอาลูกเอาลูกและตอนแรกที่ได้ยินข่าวว่าแต่
นี่เอาน้อง
เอาน้อง
ว่าที่ที่ว่าท้องน่ะไม่มีใครรู้จริงๆนะคะตอนที่มีน้องนาริตะน่ะไม่มีใครรู้จริงๆเออว่าแพ้วพ้าวนั่นท้อง แต่ถามแพรหลีว่าตอนที่หูว่าหัวหน้าท้องรู้สึกช็อกบ่ รู้สึก
ดีใจเด้จนไห้แม่
ดี อีดีบ่
จนโทรมาหาว่าหนาวแม่
เออเออเออ
ตอนนั้นไม่ได้อยู่
เอาบอกแล้วอย่าให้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 
ไม่ได้ไห้แต่
ดีใจเพราะอะไร
ดีใจคือแบบปลื้มน้ำเล่าน่ะแม่
อืมอืมอืม
อืมปลื้มปลื้มอีหลี
อ่ะ
แล้วรู้สึกยังไงที่หัวหน้าจะไล่ออกรู้สึกยังไง
ไล่ออกจากไหนสิเป็นหัวหน้าวงอยู่จะเป็นหัวหน้าจะไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
เออ
หัวหน้า
เออ
เราวันไหนเดินไปขายก๋วยเตี๋ยว
ได้รู้ว่าสิไปขายก๋วยเตี๋ยว
ไม่ไม่ คือวันบ่แบบว่าวันไม่ว่างานอาจจะน้อยลงหรือเปล่าหรือว่าแบบ หัวหน้าสิเศร้าล่ำบ่หรือจังใดสิแบบคือตกใจบ่
ถามว่างานหน่อยลงบ่ก็บ่ตกใจเลยแต่ว่าคันคันหัวหน้าว่าคันสิเศร้าล่ำสิตกใจสิเสียใจอยู่
เออ ก็แต่แต่ก็ถือว่ายินดีด้วยใช่ไหมที่มีน้องอ่ะแล้วน้องปอนอ่ะรู้สึกยังไงตอนแรกที่ฮู้ว่าคบกันก่อน
ค่ะ ตอนแรก
YouTube ปังเก่า
ตอนแรกก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้ว่าคบกันฮะ
อกหักบ่ที่นี่บ่ อกหักบ่ที่นี่
อันนี้องค์ฮะ
เอาว่าหัวหน้าคบกัน
บอลเหรอเนาะที่แรกกันบ่รู้ว่าเราคบกันดอกพี่น้องค่ะกลับมาแบบจังซี่ล่ะมาเป็นแบบศิลปินรับเชิญกะเออนั่นนู่นนี่ทั้งลูกน้องกับประชุมกันแอบประชุมกันแอบบ่พื้นเอาง่ายๆว่าสูมันสิแมนบ่สูสัว
เออเออบอก เอาบอกตรงๆเลยเดี๋ยวผมบ่เคย
สู สูคิด
คบ
ได้ยิน
ซอยกันเด้อสูสูเบิ่งซอยกันเด้อสูว่ามันสิแมนคำกูคิดบ่ซั่น
กันบ่ เป็นสร้างหอนบ่
เออเออเออ
เออแบบตั้งหอนเอา
บอกเพื่อนแม่นบ่เนี่ยบอกเพื่อนหัวหน้าแม่นบ่
บ่ได้เว้าพื้นเว้าต่อหน้านี่นะ
เออเออเอาบอกบอกบอก
แบบว่ากะ
หมายถึงว่าตอนนั้นนินทาหัวหน้า
อุ๊ยบ่เป็นว่านินทาดอกก็แบบว่า
พูดถึง
ซุบซิบบ่
เออซุบซิบอืม
อ๋อกล่าวถึงเออโอเคโอเค
แบบว่าพี่น้องอันหมู่สูสูเบิ่งซอยกันเด้อมันสิแม่นบ่ว่าเราสิออกกันบ่สูสินะ
เออเออ
แล้วก็มาเรื่อยๆมาแบบเริ่มเติมเต็มสู่สิ่งสู่อย่างแล้วพี่น้องค่ะแม่นแท้ๆการันตีแท้ๆ
เออ เออ
เออกะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะกะจังหายสงสัยเอาไปมากับเปิดโตกันอีหลีพี่น้องกับแม่นข้ามความคิดเจ้าของอีหลีว่าหัวหน้าสิออกกันกับเด็กน้อย
เอา
เอา
เอาก็ดีใจเด้อป่ะนี่
เออ
ดีใจว่าหัวหน้าได้ผัว
เออ
เออ
มันเสียใจเพราะมันแอบบังหัวหน้าเปล่า
บ่โอ้ยบอกว่ารีบหัวแดน
ว้าย อย่ามาคุยบาท Finland ไม่แล้วแล้วได้ยินว่าได้ลูกแล้วเป็นไงบ้างนี่
ก็ดีใจก็
เนาะคือไอแหง
เอ้า พยพยาบาลกับพยาแพ้วก็โอ้พยาบาลกับพยาแพ้วคนว่า
เออ
เราคือเอาหัวหน้าคือเอาลูกก้อนฉันสะดอกฉันคือแตงก้อนเล่าสะดิ
เออ เออ
เออฉันคือบ่ได้ก้อน
อ่า
ที่แรกก็ว่าสิเอาน้ำกรดอยู่มันเอาบ่ได้พี่น้องค่ะ
เป็นอย่างกินยา
เป็นหยัง
มันกินยาคุ้มหลายขวดมันบ่มี
คุ้มไร เออ
ปรสิตบ่ทำงานบ่
บ่
ว่าอีกประมาณสามเดือนกับได้เขาเข้ากิน
โอ้ยบ่เศร้าคือเก่าไปบ้าน
เป็นหยัง
เออ
เอากับพักที่สันเดี๋ยวได้ดูดอกยังกินขึ้น
ไปแล้วไปถามหมอแล้ว
อืม
เขาว่า
หมอว่าอันก็มันมันกินแต่น้อยแหม่มันอันฮอร์โมนมันเปลี่ยนไปแล้ว
เอากูถามเนี่ย
เออ
มึงคือเฮ็ดเป็นปะ
พี่น้องมีประเด็นใดเด็ดๆถามมาบ่พี่น้องมีประเด็นใดเด็ดๆอยากถามถามมาเลยวันนี้เดี๋ยวแพรวๆจะตอบให้นะคะมีประเด็นไหนที่เด็ดๆที่อยากจะถามนะคะแพรวๆยินดีที่จะตอบนะคะวันนี้น้องนาริตาเหมือนขุนช้างขุนแผนจังเลยลูกทรงผมนั่นน่ะขุนช้างขุนแผนกำลังมาแดงเลยตอนนี้เนอะเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่มันเสียใจตรงแอบมากผู้ใหญ่บ้านมาสั่น
แม่ ไอแห้ง จริง
บ่แม่นบ่แม่น
เอาถามมาถามมามีใครมีคำถามเด็ดๆถามมาและแพรวจะตอบให้ชื่นใจวันนี้นะคะ
อริตาก็อยู่ดีลูก
จะตอบให้ชื่นใจอะจริงจ้ะอะจริงจ้ะอะจริงจ้ะ
มันมากออกกล้องอะเนาะ
มากออกกล้องที่พี่น้องที่แรกว่าเจอว่าลูกของน้าเลยแต่ว่าหล่อนกับแนมมึงแม่แหละก็ยิ้ม
ลอง
ด้วยความสะอ่อนแม่ว่าแม่สวยมันบ่ลูกแม่สวยมันบ่ลูกอุ้ยจะมันคือพร้อมคักมันคือพร้อมคักคือพร้อมคัก
ห้ามพูดมึง
อุ้ย อ๋อไม่ มึงแต่มันคือพอมันเนาะอืม
พ่อแต่มันเหมือนเหมือนพ่อเหมือนพ่อท่านจังเลย
อุ้ยทำไมเหมือนพ่อท่านจังเลยโอ๊ยจะว่าพ่อท่านยังล่ะ
เออ เอา พูดให้มันสุภาพ
โอ๊ยเสียงใครนะอยู่ใกล้ๆเนี่ย
เหมือนคุณพ่อท่านจังเลย
วันนี้คุณพ่อไม่แอนไม่อยากเข้าไลฟ์สดกับคุณแม่หรอกยืนให้กำลังใจแล้วก็ถ่ายคลิปลูกกับคุณแม่นะคะคอยคือหากนาริตาแถเบิงคิวคลิปค่ะค่ะผู้ใหญ่บ้าน นาริตา อ่านาริตาเอาไว้กระตั้งคำถามมาได้ไหมล่ะคนที่ตอบนี่นะ ไม่รู้จะถามอะไรเป็นคนชอบฟังมากกว่าว่าสั้น
เป็นความดี
โอ้ยกับบ่ถามหนูเนาะเพราะว่าเพิ่งหูจักเบิดแล้วเบิดใส่เบิดปุ้งเบิดขี่เบิดตัว เพราะว่ามีบ้านที่แรกบ่อยฟังเบิดแล้วคนนั้นน่ะเปิดแฟลชเปิดหยัง
คนดูก็โอเคอยู่
เออแบบแต่งมุ่งแต่งมุ่งยังหูจักเบิดแล้วก็เลยบ่หูจักหยังซะ อืม ก็เลยบ่หูจักสิเว้าสู่ฟังเอามาจะบ่ถามก็สิเว้าสู่ฟังเรื่องนี้นะคะ เจอกันครั้งแรกเขินไหมโว้ย
อันนี้มันคำถามมันมันมันไม่คอนที่นี่พูดแล้วเราพูดไปแล้ว
ไม่ เคยพูดไปแล้วก็คือเจอกันครั้งแรกถามว่า
บอกบอกว่าพี่นั่งจะไหวตั้ง
คนที่แบบเคยเจอกันครั้งแรกแล้วก็แบบคุยกันด้วยความที่แบบรู้สึกดีๆต่อกันเจอกันที่แรกมันก็ต้องเขินพี่น้องเออและก็ อ่า ครั้งแรก
จะเขินบ่เขินเขินจนหนาเศร้าเหี่ยวพุ่นแล้ว
ครั้งครั้งแรกที่เจอกันนี่คิดได้พี่น้องเฮ้ยมันสิว่ากูเฒ่าบ่วะ
เออ
เอออีหลีเด้เฮ้ยมันสิว่ากูเฒ่าบ่วะ
เอาไปอยู่แล้วจะหน่อย
ปากพี่บ้านพี่แรงกับว่าเฮ้ยมันสิว่ากูเป็นเด็กหน่อยบ่วะจังสินะคือต่างคนก็ตามแบบว่าย่านว่าเฮาเฒ่าจังสินะ ก่อนสิไปพี่น้องข่อยแง่งกระจกข่อยแง่งแล้วแง่งอีก
บุ้ย
ข่อยเปลี่ยนสุดอยู่สามสุดสี่สุดเอาบอกความจริง
เขาจะไปหาเบาเนาะเอาก็ต้อง
ไม่ใช่ก็คือคือเราแต่งตัวยังไงให้แบบเขาจะสิคือเด็กหน่อยแหม
อันนี้คืออะไรแม่โมเมนต์อะไรเนี่ยอันนี้เขาเรียก
ไม่ใช่เพราะว่าเขาอายุห่างกันกับเราตั้งสิบสองปีแหม
เปลี่ยนสามชุดเนี่ย
หนูฟังไปนะลูกโตมาหนูก็มาฟังลูก
อ๋อเหรอ
เออเพราะว่าเขาห่างกันพ่อตรงกับสิบสองปีเนี่ยอืม
เอาแล้วตอนนั้นเดียวว่าน่ะ
สับสนเหรอ
ตอนไหน
คุยโทรศัพท์กันนะโต๊ะขีดตมนั่นคุยจังเพียอะไรนั่น
อาจารย์
เอาอยู่ที่พูดแหม
มีคน
ตอนนั้นน่ะเพิ่งเขาเพิ่งทักมา
ใครตกขี้ตม
ยี่เด็ก
ตกจริงเหรอ
ชัยภูมิไม่ใช่วันที่ฉันโพสต์ครั้งแรกนั่นแหละที่เธอบอกว่าอ่าเพิ่นได้น้ำที่เราเพิ่นจะกล้าโพสต์น่ะคือตอนนั้นยังไม่คุยกันแต่เขาเริ่มจะมากัด
อ๋ออันนั้นเขาเขาอันนั้นเขาอันนั้นแล้วเขาอันกำลังอันนั้นอันนี้ก็เลยเข้ามาจิริกจะล่อเขา
แล้วแหละ อ่าเข้าใจละสุบัน กับแบบว่า
นี่ในช่วงนั้น
เขากับย่านแบบว่าเขาบ่สวยให้ฟังอืมแต่พอ
อันนะ
ปั๊บนางเห็นข่อยนางก็สะดุ้ง แล้วผ่านเป็นนานมากนางไม่ทักมานะ นางคือจะน่าจะสิแบบ อุ๊ยมันตกใจบอกว่ามันเห็นกูวะจริงสิแม่พี่น้อง
นานมากยังไง
คือแบบว่าบอเป็นเธอยังออกไปแล้วเธอเธอบริทักฉันมาเลยไง
อุ้ยแฟนขามาต้อนรับสนามบินหลายแห้ง
ใช่อยู่แต่ว่าคือนานมากแทนที่แบบเธอเดินออกไปเธอก็แค่ส่งข้อความมาหาฉันแค่นั้นแหละแต่เธอไม่ส่งมาฉันก็ตกใจวิมันว่ากูเถ่าบอกว่าคือสิแม่
อืม
แต่พอหลังจากนั้นคือนางก็ทักมาตลอดแล้วก็โทรมาหาเราตลอดและก็ไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนไปบ้านนางนะจ๊ะมีแพรพราวคนเดียว
มีแต่ผู้ชาย
ไปบ้านนางนอกนั้นเป็นผู้ชายหมด
นั่นบอกไปแล้วมันจะผู้ใส่ไปบ้านก็ได้ไปบ้านบ้าน
นางเป็นผู้ชายหมดเออโอ๊ย เออแล้วมาที่นี่พอมีเรื่องเคยมีเรื่องหน่อยใจพี่วันพี่แลนอยู่เรื่องนึง แต่เขาบอกดอก
เอา
เอา
จักบอก
เอาไปขายคอนเทนต์เอาไว้คอนเทนต์หน้า
คอยมีเรื่องน้อยใจอยู่พยาบาล Finland อยู่เรื่องนึง
คอนเทนต์เรื่องอะไรเนี่ยต้องเอาไปแยกไว้เพื่อหลายเทือ
บอกเลยว่าน้อยใจจนแอบร้องไห้
หูแล้วมักเอาเสื้อในมีแค่ไปใส่
เออ
โอ้ยโมเมน
เอาบอก
อ้ายอย่าบอกพูดแล้ว คืออันนี้คือน้อยใจจริงแต่เขาไม่รู้หรอก จนกระทั่งณบัดนี้เขายังไม่รู้ แม่พยาบาลรู้อีหลี เรื่องนี้เธอไม่รู้เธออย่ามาหน้าลา
หูจักแต่กำนั่นเนาะ
อันนี้คือเรื่องจริงพี่มันพี่แดนบงหูว่าข่อยน้อยใจเรื่องนี้เราข่อยแอบห้องไห้เรื่องเรื่องอย่างทั้งที่ตอนนั้นน่ะเราก็ยังไม่ได้แบบว่ามั่นใจว่าเขาจะรักเราจริงหรือว่าอ่ะจะไปจะไปยังไง
อ๋ออันนี้ฉันรู้อยู่
สินะ ว้าย
อันนี้รู้อยู่
อ่ะแล้วแบบที่นี่ก็จนกว่า
เรื่องเก่าเรื่องใหม่
ก็จนกว่าเขาชวนเราไปเที่ยวญี่ปุ่นอ่าเขาก็ส่งมาตั๋วญี่ปุ่นอุ้ยเธออ่าค่าตั๋วบ่แพงเนาะไปญี่ปุ่นเอ้าเธออยากไปบ่อ๋อฉันกะ
โอ้
ส่งให้โทรเบิ่งซื่อๆเอ้าเออนี่อีนี่ก็คิดในใจโอ้หามึงเอ้ยมึงคิดว่าสิชวนกูไปเที่ยวญี่ปุ่นความคิดในใจก็เลยว่าอ๋อเออเออเออนั่นแหละแต่พอ
เขามันบอกคนนี้นะ
จะไปจริงๆคือเธอส่งอ่าหน้าพาสปอร์ตมา เธอสิเฮ็ดหยังเออฉันสิจองตั๋ว อืมเอากูเอิ้นกูมานั่งกูเอิ้นกูมายืนฟังกูว่ามันบ่นี่
ลูกฉันก็อยู่ดีแท้ มันยังเป็นตัวพับเป็นพ็อป
บัดที่นี่เพิ่นก็เลยแบบว่าอ่าฉันสิจองตั๋ว จองตั๋วไปอันจองตั๋วไปอัน
ปื๊ดหมื่นหก เขาบอกอะไรเขามักฟังเนาะ
ญี่ปุ่น ก็เลยว่าอุ๊ย กูฝันอยู่บ่วะ มีแบบว่า
พ่อแม่พาเคยไปอยากอยากไปญี่ปุ่นหรือเปล่า
เคยเคยมีความฝันอยากไปญี่ปุ่นอ่ะแล้วทีนี้ก็คือเราก็ผิดหวังผิดหวังมาคือเรามีความฝันว่าสักครั้งเราอยากไปกับคนที่อ่ารู้ใจอยากไปคนที่รัก
ทำไมอ่ะ
ว่าคิดว่าฝันว่าเด็กน้อยอายุสิบแปดสิบห้าขอไปเที่ยวญี่ปุ่นพี่น้อง เด็กอายุสิบแปดพาขอไปเที่ยวญี่ปุ่นเฮ้ยมันเป็นไปได้บ่วะอ่ะเราก็ส่งอ่าพาสปอร์ตให้เขาเขาก็ส่งไอ้ที่เขาจองตั๋วเขาก็ส่งมาให้เฮาเฮ้ย แบบอีหลีบ่สูนี่ ป้าดว่ากูสิได้ไปกูสิได้ไปกับเด็กน้อยตีญี่ปุ่นน่ะนะความคิดอีหลีมาที่นี่ก็ก็ดีใจอ่าดีใจแล้วก็ก็แบบเฮาก็นั่งนับมือนับเว้นว่าอุ๊ยกูสิได้ไปอีหลีบ่สูไปฮอดญี่ปุ่นทั้งที่เกาหลีไม่เคยไปทั้งที่อะไรแบบอ่าเวียดนามยังไกลๆบ่เคยไปแต่บัดสิได้ไปกูได้ไปญี่ปุ่นเลยว่าสูเป็นประเทศที่ทุกคนใฝ่ฝันอหย่างสินะแล้วสรุปแล้วคือไป ไปแล้วคือ กูเป็นเมนจ้ะ <laughs>
ปะนันเขาก็ยังว่าเขาก็ยังว่าได้เซิ่งกันอยู่ญี่ปุ่นอยู่
แต่แบบนี้ดีไม่ได้ไป
ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้คิดเรื่องเซิงเพราะว่าเรากำลังตื่นเต้นกับเรื่องอ่า
เอาเหรอ คือว่าสัน
เรื่องเที่ยว อ่าเรากำลังตื่นเต้นกับเรื่องเที่ยว
เดี๋ยวว่าเธอบอกว่ากันนี้คือบ่เซิ่งกูว่าสัน
แต่ เอ้ยโบแมน
เธอวางสีเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปวันแรกน่ะไม่ได้เป็นบ่ได้เป็นอัน
แล้วเธอคิดว่าไง
บ่ได้เป็นประจำเดือนแต่ว่าเป็นคืนที่สอง
เธอว่าไง อืม
มาที่นี่ไปคืนแรกอันพักกันตื่นเต้นเรื่องที่จะไปเที่ยว ไปหอดกับพักกันเมื่อยกับพักกันนอนจนตื่นนี่เหมือนเศร้ามากข่อยก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ วันนี้บ่เซิงกูว่า
รอเขาเซิร์งแต่ว่าเขาหักเมื่อย
ไม่ใช่ คือเข้าใจไหมว่า
คนเดินทางเนาะ
ไปถึงญี่ปุ่นครั้งแรกที่ญี่ปุ่นครั้งแรกคือ มันน่าจะแบบว่า แต่แต่ว่าเขากับบริคิดเด้เขาก็ลืมไปเลยเขาก็เมื่อยเขาก็รับไปเลย
ดีกันบ่
เพิ่นก็รับกับเมื่อยเพราะว่าเขาก็เบิ่งหมองเที่ยวหมองหยังแม่นบ่แต่พอมันยังเหมือนสอบมาเจ้าของมามามา มานอนคิดบัดนี้ ผ่านไปหนึ่งคืนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เย็ดแม่มึง เออ อัน
ฮะ
ไม่อัน เออ คือบ่เซิงกูว่า เออกับดันลาพี่น้องอยังหัวบาดนี้คืนที่สอง
หมื่นเจ็ดแล้วนะเนี่ย
เจ็บท้องไปเข้าห้องน้ำเป็นเม่น โอ้ยเด็กกองก้นห้อง เป็นเม่นพี่น้อง เอาหูข่อยคือฟังดีแท้
กวางกุนห้องเนี่ยพ่อหยังสาเหตุหยังขึ้นได้กอง
เป็น เป็นเม่นบันเจ็บท้อง สิไปไสก็บ่ได้ไป สรุปแล้วพี่วันพี่แล่นไปซื้อยา ไปซื้อยาไอ้ ใช่คลิปที่คุณแม่ไปซื้อเสื้อหนาว แล้วบอกว่าซื้อให้พ่อการไหมคะ ฮึ
ไม่รู้น้ำมาก
อุ้ยขึ้นนั่นแท้เออโอเค แล้วบัดที่นี่พี่น้อง ผู้บ้าน PYB Finland
เป็นยัง
นางก็เป็นสุภาพบุรุษมาก ไปซื้อยาแก้เจ็บท้องเป็นเม่นให้ข่อย ซึ่งตอนนั้นเขาก็จะไปวัดอาซากุสะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปเพราะว่า อ่า เพราะว่า เป็นเม่น คุยบ้านพี่แลนกันกับแบบเทิงเป็นห่วงเฮากับเทิงแบบว่าอุ้ยเธอจะได้ไปเที่ยวน้ำฉันบ่เนี่ยฉันสิ ไปซื้อยาไม่ข่อยย่างไปพี่น้อง แล้วก็บ่ฮู้จัก แท็กซี่ก็ไม่รู้จักภาษาอังกฤษ จกตาไป ไปได้ยาไม่แพ้เผา
เด็กหัวนาฬิตาได้
นอนพักประมาณหนึ่งชั่วโมง หาย ก็เลยได้ไปเที่ยวพี่น้อง สรุปแล้วไปญี่ปุ่นน้องซื้อนาริตะหมู่ข่อยบ่ได้ไปเซิ่งกันอยู่อันญี่ปุ่นพี่น้องเซิ่งกันอยู่ไทยอยู่อ่าเชียงใหม่นะคะเชียงใหม่
โอ้
อืม
คือหลัวอยู่เชียงใหม่หนู
กะได้น้องนาริตะ แต่ว่าไปได้กันอยู่ผาฮีโอ้
มาสิมาเชียงใหม่จากไหนเชียงราย
อยู่ดอยแม่สลอง คันสิตั้ง
เชียงราย
เอาเชียงรายเชียงรายคันสิไปตั้งซื้อลูกว่าอ่าดอยแม่สลองอ่าน้องผาฮีเอามันก็คือบ่คือไทยล่ะก็เลยแบบเออสถานที่ที่เราประทับใจครั้งแรกนะคะ โอ้ยนะเอ ปวดแขน ลูก
ขนเอาข้าวสีมาตั้งคุณขสิ
อีบอกแล้วเนาะ
เอาเอามานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งกับแม่ก่อนมานั่งกับแม่ก่อนเอาพี่เลี้ยงมาค่ะ พี่เลี้ยงมา
ผมมันก็หมากระจับมันขายอยู่ปากทางแท้
อ่าพี่เลี้ยงมาก่อน เอมาเอ
อะไรก่อนหมากระจับแม่
มาเดี๋ยวผมจะนั่นนะครับ
ป้าพี่น้อง
เออดูหลอกเขา
ไปปวดแขนยอดูแลตัวเองเขากลับมาเบิ่งเจ้าของ ซึ่งเขาสิบ่ปล่อยให้เจ้าของเฒ่าเขาสิบ่ปล่อยให้เจ้าของอ้วนเขาสิบ่ปล่อยให้เจ้าของเหี่ยว เออเขาสิบ่ปล่อยให้เจ้าของอาจเฮ็ดตึบซึบพี่น้องเขาจะเข้าว่าตึบซึบบ่เออ จะไม่ปล่อยให้ตัวเองดูตึบซึบ อืมสิบ่ให้คือแบบว่าอัน
เอาเอาออกเลยก็ได้เอาออกเลยก็ได้
แม่ป้านางอยู่เฮือนจังซี่นะพี่น้องทุกสิ่งทุกอย่างแบบว่า
เอาออกเลย มันไปเห็นแล้วล่ะมันบัง
เขาบ่เคยหยุดพัฒนา